การสวมใส่แหวนที่มีการออกแบบเป็นลักษณะของใบมะกอกนะคะ จะเป็นการสื่อถึงการมีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องของสัญลักษณ์ใบมะกอกที่เรามักจะดีไซน์ออกมาในแหวนเพชรหรือว่าแหวนพลอยต่างๆนะคะ ในสมัยโบราณนะคะ ชาวกรีกนิยมใช้ช่อใบมะกอกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพค่ะ เมื่อจะมีการออกไปรบ หรือว่าจะมีการทำการศึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้ช่อมะกอกสวมบนศีรษะของแม่ทัพหรือว่านักรบเป็นการอวยพรให้มีชัยชนะนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีการออกแบบลายช่อมะกอกนะคะ บนโล่หรือว่าอาวุธที่ใช้นะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะค่ะ เพื่อใช้ทดแทนกับช่อมะกอกที่เป็นใบไม้จริงๆค่ะ ดังนั้นการสวมใส่แหวนที่มีการออกแบบเป็นลักษณะของใบมะกอกนะคะ จะเป็นการสื่อถึงการมีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยแบบ infinity ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ รู้อย่างนี้แล้วเพื่อนๆอย่าลืมลองไปหาเครื่องประดับที่มีสัญลักษณ์ของใบมะกอกมาใส่นะคะ เพื่อความโชคดีเฮงๆปังๆค่ะ